จริงๆแล้วอะค่ะลึกอะอยากให้ทุกคนได้กิน เพราะคุณมีไขมันเลวอยู่ในร่างกายบางคนมีน้อยมีมากแต่บางคนมีสะสมครูอะอยากให้คุณไปเห็นประวัติการรักษาของพ่อแม่ครูจังเลยของพ่อแม่พี่อูอะค่ะแล้วคุณจะอึ้ง พ่อพี่อูอะน้ำหนักเยอะมากตอนแรกจากร้อยกว่าเนาะตอนนี้เหลือแค่เท่าไหร่แปดสิบกว่าใช่ไหม นะคะใช่ไหมแปดสิบกว่า ไปดูนะคะคนน้ำหนักขนาดนี้ค่ะ ไขมันเป็นปกติทุกอย่างดีมาก ครูอะไม่รู้ว่าไม่ได้จะแบบ ไม่ไม่ได้ชักจูงชักชวนอะไรเพราะของไม่พอขายอยู่แล้วอะนะคะแต่แค่อยากจะบอกว่ารู้ก็ต้องรู้ให้จริงศึกษานิดนึงนะคะว่าเอ่อว่าสิ่งสมุนไพรตัวไหนที่มันดีแล้วทำไมต้องมีกระชายดำนะคะทำไมต้องมีพริกไทย อะไรแบบนี้ค่ะคือทำไมต้องมีส้มแขกทำไมต้องมีอะไรอย่างเงี้ยเพราะอะไรไม่ใช่จะจับอะไรมาใส่ก็ได้โอ๊ยเดี๋ยวฉันจะทำแบบครูพี่ปอนดีกว่า ของครูไม่ใช่สารสกัด ฟังปากชนิตา ครูไม่ขายสารสกัดนะคะครูบอกหลายคนแล้วค่ะว่าครูไม่ขายสารสกัด นะคะแต่ครูขายของจริง ต้องเป็นสมุนไพรบดจริงๆเท่านั้นต้องเป็นพริกไทยบดจริงๆกระชายดำจริงๆนะคะบุกจริงๆเข้าใจไหมคะ เออ ต้องเป็นของจริงค่ะลูกสำรองก็ต้องของจริงไม่เอาสารสกัดทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณกินไปมันคือของจริงมันจึงไม่ตกค้างมันจึงไม่ไปที่ตับที่ไตให้ลำบากใจมันจึงไม่ไปนอนก้นอยู่ที่กระเพาะลำไส้หรืออะไร เพราะอะไรคะ เพราะ ของจริงมันไม่ใช่สกัดจากสารเคมี สารสกัด คำว่าสารสกัดมันมีวิธีการสกัดโดยใช้เคมีร่วมด้วยแต่ถามว่าอันตรายไหมไม่อันตรายเพราะมีการควบคุมที่ถูกต้องอย.ต้องให้รับการควบคุมทุกอย่างต้องใส่ได้ตามแต่มันก็คือเคมีอยู่ดีแต่มันใส่ได้ตามการควบคุมของอย.เข้าใจนะคะอย่างเช่นอย.ให้ใส่เพียง สามเปอร์เซ็นต์ เคมีตัวนี้ใส่ได้เพื่อที่จะสกัดของออกมา แต่ ต้องใส่ได้แค่นี้เท่านั้นนะอะไรแบบนี้ค่ะแต่บางคนนะคะที่ไปกิน แคปซูลลดความอ้วนแล้วกลับมาโยโย่นั่นคือคุณกินสารสกัดไงมันไปบังคับให้คุณอะ ไม่หิว ปากแห้งหิวแต่น้ำอันนั้นน่ะแน่นอนค่ะถ้าสมมุติเราเจอ วันหนึ่งที่เราหยุดเราจะอ้วนแต่อันนี้ค่ะถ้าคุณจะน้ำหนักขึ้นบ้างเล็กน้อยในช่วงแรกคุณไม่ต้องกลัว หลังจากนั้น คุณจะคุณจะหุ่นดีระยะยาวครูกับบอสพี่อูค่ะกินมากัน หกเจ็ด ปีน้ำหนักไม่เคยไปไหนเลยพี่อูหนักเท่าไหร่ตอนนี้ พี่อูหนักเจ็ดสิบ ไม่ไปไหนน้ำหนักอยู่ประมาณนี้ตลอดอย่างเงี้ยค่ะครูน้ำหนักห้าสิบห้าไม่ไปไหนอยู่อย่างนี้ตลอดไม่เคยเกินห้าห้าห้าหกอยู่แบบนี้ค่ะไม่เคยเกินเลยห้าห้าห้าหกอยู่แบบนี้พี่อูก็หกเก้าเจ็ดสิบ หกเก้าเจ็ดสิบ ประมาณนี้เพราะเรามีแต่ช่างอยู่ที่บ้านแต่เมื่อก่อนนะคะตอนสวิงเนาะพี่อูเนาะตอนสวิงมันมีค่ะมันขึ้นที่สามโลห้าโล แล้วมันก็ลงแล้วมันก็ขึ้นอยู่แบบนี้ค่ะมันเป็นภาวะที่ไขมันเลวทำงานนะคะขยายตัว แล้วหลังจากนั้นนะคะมันก็จะขับออกขับออกขับออก นี่